ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พระมหาไพรวัลย์นะฮะล่าสุดออกมาชี้บอกว่ารูปปั้นชายที่ถือศีรษะขาด หน้าสำนักสงฆ์ภูหินกองเนี่ยครับ เนี่ยต้องนำออกไปให้หมดเลย เพื่อไม่ให้เกิดการเล่าขานต่อๆกันจะสร้างความเชื่อผิดๆให้กับชาวบ้านจนเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบเนี่ยนะฮะ คุณรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ครับผู้สื่อข่าวช่องวันของเราเดินทางไปยังสำนักสงฆ์ภูหินกองอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูนะฮะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาประชาชนก็เดินทางมาดูที่เกิดเหตุกันเป็นจำนวนมาก หมอปลาและพระมหาไพรวัลย์เนี่ยก็ลงพื้นที่มาพูดคุยกับชาวบ้านด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะมีหนึ่งในชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาพระธรรมกรซึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แห่งนี้ ซึ่งเป็นผู้บั่นคอตัวเองถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยฮะเดินทางมายังจุดที่ตั้งกิโยตินฮะ
อืม
กิโยตินนี่ก็คือเครื่องประหารที่เขาใช้ในสมัยก่อน
มารีอังโตเนต
มารีดังมากตอนนั้นนะฮะเนี่ยเป็นเครื่องประหารที่จริงๆแล้วกิโยตินเป็นชื่อของนายแพทย์คนหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นคนคิดค้นเครื่องประหารชนิดนี้ขึ้นมาคือปล่อยใบมีดลงมาชึบแล้วก็หัวขาดเลย
โอ้โห
อย่างเงี้ยกิโยติเน่เนี่ยหรือว่ากิโยตินเนี่ย
ครับ
เป็นเครื่องประหารอย่างหนึ่งแล้วมีพระรูปหนึ่งก็คือพระธรรมกรเนี่ยใช้ฮะ แล้วตัดศีรษะตัวเองเพื่อต้องการยืนยันว่าการกระทำแบบนี้มีอยู่จริงในพระคัมภีร์เป็นสิ่งถูกต้องตามความเชื่อ
หืม
ซึ่งตลอดระยะเวลาการสัมภาษณ์ผู้ชายคนดังกล่าวนั้นอ้างหลักคำสอนของศาสนาพุทธครับและพูดจาวกไปเวียนมาจับความได้ยากมากลองฟังเสียงดูฮะ
ไม่เกี่ยวครับ ขอโทษ ผมจะบอกว่านิพพานหายใจอุ้มมา ใครไม่หายใจมาตรงนี้ มีใครผิดศีลห้ามาตรงนี้ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญังโอเค มีสุขทรัพย์เพราะนิพพาน สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพิยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย มันไม่เคยขมวดศีลไว้ในหนังสือสวดมนต์เลยครับ เรื่องอย่างนี้มีตำนานตั้งแต่อดีตแล้วอ่ะ
อ้าวด้านพระมหาไพรวัลย์ครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็เข้าไปพยายามพูดคุยทำความเข้าใจกับลูกศิษย์ของพระธรรมกร ให้เข้าใจหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาที่เที่ยงแท้ ยืนยันว่าไม่เคยมีคำสอนให้จัดพิธีบูชายันตัวเองครับ แม้ตามพระคัมภีร์จะมีระบุความเชื่อนี้ไว้จริงนะสมัยก่อนเคยพบข้อมูลผู้กระทำการถวายตัวเป็นพุทธบูชาด้วยการเผาร่างตัวเองมาแล้วแต่นั่นเป็นพระคัมภีร์รุ่นหลังฮะแล้วแสดงทัศนคติถึงรูปปั้นชายถือศีรษะในสำนักสงฆ์แห่งนี้ว่าหากยังมีอยู่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเป็นสิ่งย้ำเตือนในตำนานเล่าขานแห่งนี้ ด้วยเรื่องผิดๆต่อๆกันไปลองฟังเสียงพระท่านดูฮะ
อืม
ค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่าลูกที่มาคุยกับลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เหมือนว่าลูกศิษย์ลูกหาเขายังเชื่อเรื่องพวกหรือยังเชื่ออาจารย์เขายังเชื่อว่าการบูชาการกระทำของอาจารย์เขาเป็นการบำเพ็ญบารมี เนี่ยอาตมาว่ามันไม่ควรอยู่ก็นั่นแหละเรื่องที่อาตมาภาพพูดแหละคัมภีร์อนาคตวงศ์ก็พระสัง อาตมาจำชื่อไม่ได้พระ แกเสวยชาติชาติหนึ่งอ่ะพระศรียเมตไตรเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็เนี่ยตัดหัวแล้วก็ถวายเลยหัวขาดแต่ยังถวายได้ ทำไมไม่มองว่ามันเป็นเรื่องเล่าบ้างเป็นนิทานอ่ะ
เนี่ยฮะความคืบหน้าทางคดีตำรวจยังคงสืบหาของกลางเพิ่มเติมนะครับเพื่อดำเนินคดีกับผู้มีส่วนในการสร้างกิโยตินหรือว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนื่องจากทางกฎหมายเป็นผู้มีความผิดนะฮะแล้วนอกจากนี้หลังข้อมูลแพร่หลายไปสู่สังคมทำให้ภายในสำนักสงฆ์เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เนื่องจากคนมากหน้าหลายตาเดินทางเข้ามา
อืม
คุณผู้ชมครับผมได้มีโอกาสไปอ่าน เรื่องนี้จากท่านววชิระ
ครับ
ค่ะ
เมธี
อืมอืม
ท่านววชิระเมธีบอกว่าเวลาอ่านเรื่องราวในพระคัมภีร์หรือคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
มันจะมีคำแปล2อย่างคำแปลอย่างที่1คำแปลทางโลก
อืม
คำแปลอย่างที่2คือคำแปลทางธรรม
อา
คือถ้าไปอ่านว่ามีการตัดศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
อืม
คำคำนี้ถ้าตีความในทางโลกมันหมายความถึงการตัดหัว
อืม อา
ครับ
แล้วถวายเป็นพุทธบูชาแต่
อืม
อย่างที่
อย่างเช่นเป็นแบบนี้แต่
อย่างเงี้ยอย่างที่เป็นเรื่องเนี่ย
นี่เป็นทางโลก
ถ้าตีความในทางธรรมถ้าเป็นพระที่รู้แจ้งเห็นจริงในพระไตรปิฎก
ครับ
จะรู้ว่าคำคำนี้ มันหมายความว่าการที่พระรูปหนึ่ง ปาวารณาตัวเองว่าทั้งชีวิตจะไม่สึก
อื
จนกว่าจะปฏิบัติจนบรรลุถึงแก่นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ไม่ได้หมายความว่าไปเฉือนหัวตัวเองแล้วก็คือจบแต่หมายความว่าทั้งชีวิตได้มอบให้พุทธศาสนาแล้วเนี่ย
ม อืม
อา
มันมีที่มาที่ไปหมดเลย
ครับอืม
แต่ว่าบางคนพออ่านปั๊บแล้วไปตีความตรงๆปั๊บคือจบไปฆ่าตัวตายตัดคอตัวเอง
อืมไม่ใช่ใช่ไหม
สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ